ครับ วันนี้มาถ่ายสตอสามปีครับ สตอสามปี ต่ำมากๆเลยครับ ดูพุ่มดิครับ เดี๋ยวไปดูโคนมันครับ เข้าทางไหนเนี่ย โอ้ยเข้าทางไหนดี ไปทางลำบากอยู่เดี๋ยวไปดูก่อน ไปดูโคนมันก่อนนะครับ โคนของมันนะครับผม ปิดตาด้วยอะไรวะ ไอ้นี่ต้นเรียงกับต้นเหรียงครับ ไอ้นี้ตอพันครับ ตอพันตอพัน ต้นเดิมมันเหรียงเหรียงเหรียงมันมันไม่ค่อยตายครับ ดูดิครับทรงพุ่มของมันต้นเตี้ย ไหนแล้วให้ลูกดก ให้ลูกดก ดกมากๆเลย ดกเตี้ยต่ำด้วย เยอะมาก เยอะมากๆ เยอะมากๆครับ ต่ำ นี่ก็ต่ำเตี้ยโอ้ลายโอ้โหนี่เป็น เยอะมาก ต้นเตี้ยครับโอ้โหเยอะมากๆเลย โอ้โหน่าสนใจ ฝักเดี๋ยวผมค่อยอัปเดตฝักอีกทีนึงครับ เดี๋ยวไปถ่ายดูระยะระยะไกลครับ ระยะไกลต้นเตี้ย นี่ครับ เรียงเลยเยอะแยะมาเลยครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ ผมจะ โอ้โห จริงเป้งเลยต่ำ ดกมากอันนี้เดี๋ยวผมก็อัปเดตอีกทีครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพลงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยรับชมตอนฝักโตนะครับผมมาถ่ายอีกทีครับ ขอ อนุญาตขอกด กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยครับผม ทำเป็นครั้งแรกครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ